ไอ้ละหนึ่งหนึ่งเอื่นมาเบิ่ง
วินมาเบิ่งน้ำหนุ่งนึงนี่วิน เอิ้น
ขาเป็นขา
เบิ่งที่ละไอ้วิน
ดอกเป็นดอกเบิ่งครับเพิ่ง
เห็ดเพิงเขาขาขนจ้าอ้าวว่าสิพาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะจ้าฝนกระตกมาเห็นเห็ดเพิงเขาขาขนอีกสองดอกจ้า โอ้ยวินเอ้ย
เบิ่งกกบุกไฟแล้วก็มาเอา เห็ดเผิงย่างกันหนึ่งหนึ่งนี่
เพิงหวานจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็พอกับบ่าววินวินกับน้องหนึ่งในเช้าของวันที่1เมษายน2565ครับ แปลกบ่พี่น้อง
ฝนลิ้น
พายุเข้าเดือนเมษานะครับเนาะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นปีแรกนี่นะครับ เอาละครับมาพิกัดมื้อนี้มาไสน้องหนึ่ง
วันนี้มาเบิ่งบ้านน้องเมกจ้า
อยู่ในเขตท่าตะนานะครับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเบิ่งว่าสิพ้อเฮ็ดหยังเนี่ย ตามกลางฝนก็บ่แห้งปานใดเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็สิซ้ำน้ำหมอกสร้างนี่นะครับแต่ว่าพื้นดินซุ่มอยู่เพราะว่าตกมาแต่เช้าแล้วครับ แต่ตี 4กว่าๆนะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ สภาพป่านี่ก็เป็นกกตะแบกกกย่างนะครับ ต้นย่างใหญ่ๆต้นกอนะครับเนาะ เห็นแล้วบ่น้องหนึ่งมาพอ
เห็นเห็ดมันปูใหญ่จ้า
มาเบิ่งเห็ดมันปูใหญ่เป็นแนวใดเนาะน้องหนึ่งว่านี่ครับดอกแรก
นี่จ้าดอกแรกของเฮาจ้า
เห็นบ่ครับลักษณะมันปูใหญ่ ดอกเหลืองๆหรือเห็ดดอกบักอื้อใหญ่เนาะบ้านเฮาเอิ้น
จ้า มื้อนี้บ่ได้เอาใบไม้ใส่ได้พี่น้องฝนลิ้น
ไกลๆกันมาเอาน้องหนึ่ง นี่
เห็ดผึ้งหวานเนาะอุ
เห็ดเผิ่งหวานค้รับ
ย
นี่เห็ดเผิ่งหวานของแท้ครับ
จ้า
ต่อมาก็เป็นเห็ดเผิงชาดเนาะน้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะหรือว่าเห็ดผึ่งหนาห่อเนาะจ้ะ น่ะ
จังไตสิคือห้างเพิงนี่เบิ่งน้องหนึ่ง รสชาติสิออกขมหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้ามีขมนิดๆเด้อจ้ะเห็ดอันนี้
หอมหรือว่าคิ้วก็ได้ครับน้องจันเป็นว่าครับ
จ้า
คือยางสาดนี่เนาะ
จ้า
แต่ว่าก็แซ่บอยู่ครับสิพาไปเบิ่งดอกตูมเพิ่นบัด จังไปเบิ่งเห็ดเผิงเขาดอกใหญ่
ใส่ไอ้วิน โอ้นี่เด้ไอ้วินจุ่มหนึง นี่จุ่มน้อยเพิ่นจ้า เห็ดผึ่งสาดเนาะจ้ะ
มีสองจูมครับ
นี่งามๆเลยจ้ะเห็ดผึ่งสาดจ้ะ
หรือว่าผึ้งหน้าหอ
แม่น
ใส่ละดอกเห็ดเฮา
เด้
นะครับสภาพน้ำหองน้ำไหล ฝั่งทาง
โอ้ยปวดแฮงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดอกเห็ดนำน้องหนึ่งแหน่
ป่าหยาง เอียงละน้องหนึ่งบาน
เห็ดเผิ่งเขาอีหยังสิงามคักงามแน่สบาดนี้ ว้าน พุ่นน่ะ
เอาดอกสองดอกนี้ก่อนครับ
โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้องได้อยู่ได้จ้ะพุ่นน่ะ
เพิ่งเข้าค้าค้นนะครับนี่
เห็ดเผิ่งเขาขาขนจ้า
แกงแสบแกงหวานคักนะครับนี่
โอ้ยพุ่นน่ะ
ปลายางหน้าเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
นี่ครับดอกงาม
พุ่นน่ะ สวยๆเลยเนาะ โอ้ยดอกน้อยก็สิได้เอาแล้วบาดนี้สูนเพิ่นแล้วเนาะ นี่
ยังอีกอยู่บ่น้องหนึ่ง
ยังอีกจ้ายังอีก
นี่แหละครับใกล้ๆกันอยู่ใน พุ่นละพุ่นเห็นบ่ครับ ดอกเห็ดเด้อครับนี่เอาดอกนี้
นี่จ้า
บ่ต้องห่วงว่าบ่มีเสือเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้านี่เด้จ้าเพิ่นเปื่อยอยู่นี่จ้า
นี่ครับ ถ้าเป็นเสือแล้วก็สิเป็นแบบนี้ครับบาดนี้ครับเห็นบ่
นี่จ้า
ขาใหญ่ๆอวบๆอีกน้องหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดหญ้าให้
อุ้ยงามแฮง โอ้ยเนาะ โอเค พุ่นน่ะ นี่ยังสิสมบูรณ์แบบแฮงแท้
หมุนช้าๆมาเอาดอกนี้บาน
ดอกนี้ก็สวยงามคือกัน ขาพุ่นอุ้ย เห็ดผึ่งเขาขาขนเด้อจ้ะพี่น้อง
มาพร้อมพายุเลยครับเห็ด
<laughs>
ย่างหาไปเรื่อยๆครับ เห็ดเผิงชนิดนี้ส่วนมากจะออกนำป่ายางนาเด้อครับ ตามที่ผมเก็บมานะครับตามประสบการณ์นะครับออกตัวไปก่อนนะครับ ปลายางนาปนกับปลาแนวอื่นหลักๆจะเป็นปลายางนาหลายครับ ไปนำหนึ่งหนึ่งปีครับเอานำหนึ่งหนึ่งมาพอเฮ็ดหยังบัด
โอ้นึงเห็ดผึ่งขาเตี้ยจ้ะ
โอ้เป็นกกเป็นกอเลยไปเบิ่งใกล้ๆครับ
นี่จ้า
ผึ้งแดงคาเตี่ยครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้ไอ้วิน
นี่ได้อยู่เนาะ
จ้ะ ตัวนี้ก็บ่ได้ วาย
ไปเป็นเสือครับ
เอาดอกงามๆมาพี่ไอ้วิน นี่จ้าเอาดอกส้มเพิ่นเอาได้เนาะจ้ะเนาะ
หมุนทอง เป็นสีครีมมาหนึ่งหนึ่ง
จ้า
แกงหวานเด้อครับนี่หอม
จ้า นี่อีกจ้า คุณทั้งในคุณได้เพี้ยนสองดอก ดอกหน่อยเพิ่นก่อน ตัวนี้ดอกงามเพิ่น
ทองงามๆบ่นี่ครับ
น่า
สีคือๆเลยครับมื้อนี้
จ้า
ลุ้นกันอีกครับเอาดอกตูมหนึ่ง เฮ็ดหยัง
จ้า เห็ดผึ้งเขาจ้า
ท้องใหญ่เนาะ
จ้า
แต่ว่าท้อง ตัวนี้ชนิดท้องขาวเนาะ
จ้า
ครับบัด
เห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้า เห็นดอกหนึ่งแล้วจ้าอ้าวเอาบ่ได้จ่อยตัวนี้
เอาเป็นลาเลยน้องนี่ <laughs>
โอ้ยเนาะ
ขาเตี้ยเป็นลาบ่เอา
เอาผึ้งขาขนจ้า นี่
เดี๋ยวทางไหนเบิ่งทองเบิ่งลักษณะขา เป็นคนแนวนี้นะครับ ย่างมาอีก
พออีไรวิน
เป็นไงน้องหนึ่ง
ดี ผึ้งเขาขาขนจ้ะ
เพิ่งยังเลย
จุ่มๆเลยพี่
นี่ครับเห็นบ่พี่น้อง ไล่ไปกันนึง
นี่
เบิ่งขาครับนี่ดอกจูมเป็นลักษณะแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า
หวานแห้งเลยครับนี่ หอมนำน้องหนึ่ง
จ้า
เพิ่งเขาปลาย่างครับ ปลายางนานะครับเนาะ
นี่ไอวิน เสียดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งหวานอีกเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ขึ้นมาหลายเติบแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
ครับพี่น้อง กกบักไฟปลานะครับนี่ เป็นบ่ครับหน่วยโดกขนาดครับ เป็นหน่วยบักไฟไปเลยครับ ก็บ่ทันสุกนะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับต้นคือกันว่าสิหวานหรือสิสมนะครับบักไฟป่า ค่อนข้างดกอยู่ครับต้นนี้ครับ ไปเบิ่งเห็ดกันต่อครับ เบิ่งกกบักไฟแล้วก็มาเอา เห็ดผึ่งย่างกันหนึ่ง
ผึ้งหวานจ้ะ
นี่นะครับ
มันออกหวานนิดๆขมหน่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าบ่ขมแห้งเนาะ
ให้วินเก็บมาให้น้องนึงอยู่เถอะ
อยู่ถึงครับ
น้องนึงขึ้นบ่ได้ ลงบ่ได้
นี่อยู่ฝั่งห้องฝั่งห้วยเลยเสียง เขียดอูพองอยู่เนาะ
จ้า
กบภูเขาเพิ่นว่า
เอาเฮ็ดเพิ่งเขาไอ้วินบัดนี้
ตัวนี้เห็ดเพิ่งเขาครับ ลักษณะดอกนะครับ นี่ครับ หวานในวันเห็ดอันนี้เนาะ
จ้าตัวนี้บ่ขมจ้ะ
เกิดนำกันครับ นี่แหละครับ <laughs> นึกว่ามันจะขึ้นได้ว่าซั่นเดี๋ยวมันจะขึ้นไปย่างอีกบ่อยู่หันเห็ด
สองดอกจ้า
ครับในสภาพ เพิ่นละครับไปเอาน้ำหนึ่งกันครับเห็ดครับ นี่ครับต้นมักสตอปลาครับเป็นดอกเลยครับแล้วสิซูมให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับเป็นหยวงอยู่สตอปลาของแท้นะครับเนี่ย ครับหยวงดอกมันหนึ่งเก็บมาให้เบิ่ง
โลนเนาะจ้ะ
นี่แหละครับอยู่กับปลาด้วยครับนี่ เอาเห็ดเผิ่งหวานอีกครับ
นี่
ก็สิเครื่องตาแล้วครับ
ไปลุ้นกันอีกจ้ะ
ครับย่างน้ำหนึ่งไปอีก ฟังหวยฟังห้องคือเก่านะครับสังเกตเบื้องต้นไม้นะครับ เป็นต้นเปื่อยต้นตะแบกหรือว่าต้นย่างนะครับผสมกันนำครับ ฮะ เพิ่งเข้าไว้หันมัน แล้วหนึ่งอื่นมาเบิ่ง
วินมาเบิ่งน้ำหนุ่งนึงนี่วิน โอน สวยๆเลยจ้าพึ่งเขาจ้า
คอใหญ่ๆเลยครับ ขาเป็นขา
เบิ่งที่ไรวิน
ดอกเป็นดอกเบิ่งครับเพิ่ง
เห็ดพึ่งเขาขาขนจ้า
ตัวดอกใหญ่เนาะ
แมน ปาดตัวนี้ พุ่นนะ พุ่นนะ
นี่ดอกตูมเพิ่นเนาะ
นี่ดอกตูมพุ่นจ้า สังเกตขาพุ่นพี่น้อง อ้าวส่งแล้วตัวนี้ส่งแล้วมื้อนี้
อ๋อผมยางลงมาห้องแล้วน้องนึงเอิ้น
พี่น้องตัวนี้น้องปีนลงมาเลยจ้าพึ่งเข้าขาขนดอกงามๆ โอ้ยวินเอ้ย มึงทีละ งามคักงามแน่ตัวนี้เฮ็ดพึ่งเขาใหญ่จ้า แต่ว่าอยู่ปลายย่างเนาะแม่นจ้า
จะแบบทองขาวเนาะ เบิ่งเอาทองให้พี่น้องเบิ่งนำนี่
ดี
ต้องเป็นเห็ดที่เคยกินแล้วก็เคยเก็บเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
กินได้นะครับจังเอานะครับคือในคลิปผมนี่ก็สิรีวิวแต่เห็ดกินได้ ส่วนมากจะเป็นรสชาติดีครับถือปาก คนในถิ่นนะครับเนาะ ครับ
อันนี้ก็เฮ็ดผึ่งเขาขาขนนะจ้า
ราคาสูงคือกันเด้เขาวางขายนำแผงนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้าเฮ็ดแซ่บจ้าพี่อีกจ้า
หมุนสามาเอาพี่ครับ เฮ็ดยังหนึ่ง
เก็บเห็ดตีนปวกก่อนไอ้วิน เก็บเห็ดตีนปวกแล้วน้องนึงก็จะไปเอาเห็ดหูหนูแล้วบาดไปต้มจืดเนาะจ้ะ
นี่ครับเห็ดตีนปอก ให้เบิ่งขาวๆครับ รสชาติเป็นยังไงนี่
คล้ายๆเห็ดบดขอนเฮานี่ล่ะจ้ะ
นี่ครับเป็นดอกไก่ๆนะครับเนาะ
เดี๋ยวน้องนึงก็สิไปเอา เห็ดหูหนูบาดนี่
ฝนก็เริ่มซาเม็ดแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
จะว่าคืมสงสัยสิตกอยู่อีก เบิดมือพุ่นล่ะครับเพราะว่าพายุบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะพายุกับเขาเนาะจ้ะ
ชื่อจังใดพายุ
จักเด้อน้องหนึ่งบ่จัก
ผมก็บ่ได้เข้าเบิ่งใน อันนี้นะครับ ฮะงั้นยังไปเบิ่งเห็ดหูหนูอีกเทื่อหนึ่งครับ อ๋อนี่ครับยังอ่อนๆอยู่
โอ้ยน้องหนึ่งสิต้มจืดแซ่บๆก่อนนะมื้อนี้
หูหนูป่าเลยครับนี่
เขาเรียกว่าน้าแห้งเนาะ
ให้เบิ่งขาวๆครับ
ได้เกือบเบิดทุกเห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เห็ดขอนก็มีเนาะ
เห็ดขอนก็มี
จะมีหูหนูขอนนะครับ
หูหนูขอนบาดก็มี
เบิ่งไกลๆครับลักษณะดอก นี่ครับฝนก็ลงเม็ดมาอีกแล้ว ยังไปลุ้นเบิ่งกันอีกครับ
อ้าวว่าสิพาพี่น้องเมื่อแล้วเนาะจ้าฝนก็ตกมาเห็นเห็ดเพิ่งเขาขาขนอีกสองดอกจ้า เอาใบไม้
ฝนก็เริ่มมาแห้งแล้วครับ
แม่น อ้าวอีกดอกหนึงก่อนจ้าพี่น้อง
นะครับตอนนี้ก็เวลา 12:09 น.แล้วครับ ฝนตกแห้งนะครับเนาะ ก็เพิ่งซาไปนะครับนี่แหละครับฝนพายุปะครับไปสรุปเห็ดกับน้องหนึ่ง น้องหนึ่งขายสินะครับเนาะ
นี่ละจ้าพี่น้องนี่ของเฮาจ้า
เขาขาขน
ส่วนมากสิเป็นเห็ดผึ่งเขาขาขนล่ะจ้ะ
ผึ่งหวานเนาะ
จ้า ก็สิมีเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ด ตีนปอกน้ำเนาะจ้ะเนาะบ่หลายจ้ะ
นะครับเนาะ ก็ได้อยู่ได้กินมาทานนี่เก่าครับในยามนี้ครับ
สำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็พาพี่น้องมาบ้านหนองเม็กเนาะจ้ะตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินวินนะจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ละจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า
น้องหนึ่งปิดกระตาบันเตรียมตัวกลับบ้านครับ รถก็แห่งจอดไว้ในหัวห้องพุ่นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิอำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าน้าอานะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปเดินบรรยากาศป่า ตะแบกป่าเปื่อยป่าย่างนี่นะครับสำหรับคลิปต้อนรับวันที่1เมษายนนะครับ2565นี่ครับ ก็มาท่ามกลางสภาพพายุนะครับเนาะ บ่เคยเห็นคือกันครับจะเป็นจังใดดอกปีนี้สภาพอากาศ ก็ดีคือกันครับเห็ดสิได้ออกให้เก็บเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ ก่อนจากกันก็ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมั่นๆนะครับมื้อนี้ครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกท่านนะครับเนาะ สุขกายสบายใจอย่ามีโรคภัยมากำกายครับครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ